คือท่านดอกเตอร์ สุนทรกุมรีจิต ได้สรุปนักโทษชาย ซึ่งได้รับพระราชทาน เกือบจะเรียกว่าอภัยโทษแต่เพียงแต่ว่าให้รอลงอาญา ในขณะนี้ แล้ว ผมบอกว่าไม่ใช่แต่สามหาวสี่หาวห้าหาว มาพูดที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วไม่ได้พูดเชิดชูคนศรีสะเกษ ดูถูกผู้นำครูเป็นสัตว์ อ้าวทำไมถึงเป็นสัตว์ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องการเมืองนะครับผมพูดเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดการเมือง มาดูถูกผู้นำครูเป็นสัตว์อ่าไม่ใช่ผู้นำจังหวัดศรีสะเกษเป็นสัตว์เป็นยังไง ครั้งแรกเนี่ยผมไม่พูดนะ แต่มาย้ำบอกว่า ตีหนูไล่งูเห่า เอ้าไอ้ตีหมูไล่งูเห่ามันไม่มีจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นนะมีแต่จังหวัดศรีสะเกษอย่างเดียว แล้วครั้งนี้บอกว่ามาครั้งที่สอง โอ้โห คนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยไม่มีคนเลยมีแต่สัตว์ เพราะ บอกว่า นั่นคือขบวนการมาตีหนูไล่งูเห่า แต่จบท้ายด้วยการ ดูถูกดูหมิ่นครูดูถูกดูหมิ่นยังไงข้อสรุปข้อสรุปนะฮะ ของทางท่านประธานชมรมครูศรีสะเกษนี่คือดอกเตอร์สุนทรกุมรีจิตสรุปอย่างนี้ครับ ในกรณีนักโทษชาย มาพูดนะครับ เดี๋ยวนะครับ เพราะว่าสรุปได้ดีมากครับ จังหวัดศรีสะเกษปัญหาสี่ประการที่นักโทษชาย ชี้ข่าวลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาคือ หนึ่ง ครูมีแต่ทำรายงานขอเลื่อนวิทยาฐานะ โบแมนคือเขาว่า สองครูเป็นหนี้แล้วคอยหลบหนี ว้า สงสัยมันหลบหนีได้มานั่งนี่ สามครูมีปัญหาครอบครัว ผิดกับเมียผิดกับผัวเด้พากันหนีมา สี่ ครูที่ทำหน้าที่สอนต่อไปนี่ต้องไม่ใช่คนไทยกูจะเอาต่างชาติมาสอนคนไทยว่าอย่างนั้น โอ้โห ถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมนึกถึงคำหนึ่งนะว่า เมื่อกี้นี้ผมไม่ขออธิบายนะในกรณีเลื่อนวิทยาฐานะทั้งแม่บ้านท่านวิทยากรก็ว่าไปแล้วท่าน สนอง สายแก้วก็ว่าไปแล้วว่ายากยังไงได้วิทยาฐานะนี่ไปรบกวนเงินใครมาทำหรือเปล่าล้วนแต่เงินตัวเอง และก็เงินเมียเงินผัว นะ ทีนี้ต่อไปข้อที่สองนี่ ครูเป็นหนี้คอยหลบหนี เจ้าหนี้ หลักเกณฑ์สหกรณ์เขาว่ากันอย่างนี้ครับ สมาชิกสหกรณ์หมื่นสองพันกว่าคนเนี่ย มีบ้านหนึ่งหลัง มีรถหนึ่งคัน แล้วก็ มีเมียหนึ่งคนมีผัวหนึ่งคนนี่หลักเกณฑ์เขาแล้วครูจังหวัดศรีสะเกษทำได้อย่างนี้ด้วยสนศาสตร์ไม่ใช่ธรรมดา อยู่ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครมีเมียสองคนหรอกครับ เพราะว่ากฎหมายเขาไม่ให้ ใช่ไหมครับท่านพิธีกร อ่าเสร็จแล้วทีนี้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ในส่วนที่บอกว่าครูควายหลบหนีนะ ผมมองอย่างหนึ่งนะท่านคันชิตเนี่ย ไม่มีรถมีบ้านมีเมียหนึ่งคนยังยังมีสวนยางพาราด้วย ท่าน อยู่ที่กันทรลักษ์ ท่านเลิศวัดนี่ ก็มี สวนทุเรียนด้วย อ่ะมันเยอะแยะไอ้ที่เป็นหนี้เนี่ยมันเป็นไม่ไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะ เพราะว่าได้เงินจากสหกรณ์แล้วเราไปซื้อซื้อที่ดินซื้อนาที่ไร่ คนไหนเกษียณสบายเหมือนกับทางท่านประธานสตรองนะท่านเดชชัยเนี่ยอยู่คนเดียวสบายเลย แล้วก็ยังมีรถมีบ้านแล้วก็ยังมีไร่สวนอีกสองไร่ว่าอย่างนั้นนะครับสองที่สองที่นะนั่นเห็นไหมครับว่าครูนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่เป็นอย่างที่ข้อกล่าวหานะครับ
เดี๋ยวยังไงกระชับเวลานิดนึง
ครับครับทีนี้ต่อไปเนี่ย มีปัญหาครอบครัวไม่มีหรอกครับ แต่ผมอยากจะให้เห็นคนที่เป็นนักโทษ โอ้โหเดี๋ยวก็มีข่าวเดี๋ยวก็มีข่าวเดี๋ยวก็มีข่าว ว่าไปกับคนโน้นไปกับคนนี้แล้วไม่อยู่กับที่ไม่รู้ว่ามีกี่คนในลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเราดูเราเห็นแล้วเขาเรียกว่าอย่ามาท้วง ลูกฮูกนะ แล้วมันเป็นที่คนนึกว่าครูเราจะเป็นเหมือนกับเขาไอเรามันไม่ใช่นะครับแล้วทีนี้ในส่วนของ ครูถ้าจ้างได้สอนได้จะเอาครูต่างประเทศมาโอ้โห มันเจ็บปวดและทรมานเหมือนกับว่า เราเป็นไส้เดือนมันอยู่ใต้ดิน ทีนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ครูนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตรากำลังครูเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะ น้อยลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้เขาจะลดพนักงานเอาเขาจะลดเด็กข้าราชการนี่ลงเนี่ย จาก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้าราชการครูเรานะในขณะนี้ มี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไปเปรียบเทียบกับอเมริกานี่มีอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นข้าราชการนะรับราชการแล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็มี หกเปอร์เซ็นต์ แต่ของเรามี สี่สิบสอง เขาจึงจะลดพนักงานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วครับ ท่านผู้นำการอภิปรายเนี่ย ท่านเชิดศักดิ์ท่านไม่ใช่ไรไม่ใช่ข้าราชการ เป็นพนักงานของ มหาวิทยาลัย ทีนี้เขาจะให้ครูทั้งหมดเนี่ยต่อไป ไม่ต้องเป็นข้าราชการเพราะมันจะเป็นช้างป่วย อะไรคือช้าง ป่วยแล้วเนี่ย ค่ารักษานี่มาหัวล้านแบกรองท่านอุดมเนี่ยป่วยเนี่ยผ่าตัดมาสามครั้งไม่เคยเสียเพราะกับเพราะเพราะเงินกับตัวเอง เขาว่าอย่างนี้มันกินปัญหามันเป็นปัญหาให้กับสังคมของประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะลด ค่าราชการนี้ลง จากจำนวนสี่สิบสองพยายามลดไปเรื่อยแล้วน่าเห็นใจที่สุดคือพนักงานราชการและลูกๆที่มาในวันนี้ซึ่งเป็นธุรการโรงเรียน น้องคนหนึ่ง หนูที่เขาอยู่โรงเรียน อาบ้านโพนนจานีโลก เป็นธุรการมาสิบห้าปีรับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่นะ เก้าพัน บาทใช่ไหม เขาไม่เคยได้รับ เงินเดือน เขาไม่เคยเพิ่มเงินเดือน แล้วพนักงานราชการนี่ทีนี้ต่อไปว่าทิศทางวิธีการของเขานี่บอกว่าจะไม่ให้ เป็นลักษณะจ้างเหมาแต่จะให้มีบริษัทรับจ้างเหมือนกับประกันภัยว่าอย่างนั้นน่ะนั่นคือสิ่งบอกว่าคนไทยด้วยกันไม่รับจ้างไทยจะไม่รับจ้างเอาคนต่างประเทศมารับราชการในตรงนี้นั่นคือความคิดเห็นของคนที่เรียกว่าเป็นนายกอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นนักโทษชายในในช่วงนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษนั้นพวกเราในฐานะที่เป็นปัญญาชนในขณะนี้ มันมีความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นจึงส่งความเจ็บปวดไว้ในใจและแสดงให้เห็นในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ให้จงได้ขอบคุณครับ